สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะฮะมาอยู่กับผมนะครับเซลล์ตี๋อีซูซุคิงยนต์สาขาปากช่องอย่างเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันดีๆนะครับตี๋จะมาดำเนินการนะครับ เช็คความพร้อมนะครับให้กับ รถของลูกค้านะครับ ที่จะส่งมอบกันในวันพรุ่งนี้นะฮะก็วันนี้มาเตรียมร้านมาเตรียม maintenance อะไรเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ได้รับชมกันนะครับ ก็ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันที่ตัวรถเลยไปครับไป โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มายืนอยู่กันหน้ารถแล้วนะครับ ก็วันนี้นะฮะตี๋จะทำการนะครับปล่อยรถนะครับ เป็นรถเครนนะครับให้กับลูกค้านะครับ ก็นะครับก่อนอื่นเลยก็ขอแนะนำศูนย์ก่อนเลยดีกว่านะครับ ก็ตอนนี้นะครับตี๋ยืนอยู่ที่ศูนย์อีซูซุคิงยนต์สาขาปากช่องนะครับ นี่เลยนะฮะ ศูนย์นี้เป็นศูนย์ที่ตี๋ประจำการอยู่นะครับ ก็จะมีบริการ ในส่วนของรถทั้งรูปหลายรูปแบบนะครับ รถบรรทุกนะครับคันนี้ก็รอปล่อยนะฮะ รถกระบะนะครับก็มีนะครับ4ประตูนะครับ ตอนเดียวนะครับ รถแคปนะครับ MU-X นะครับรถ กระบะ บรรทุกนะครับคอกซิ่งนะครับ มีให้หมดนะครับ แล้วก็ในส่วนของศูนย์ อีซูซุคิงยนต์ก็ยังมีในส่วนของศูนย์บริการนะครับ Truck Center นะครับอยู่ด้านหลังนะครับ พื้นที่กว้างขวางนะครับ จอดรถได้สบายนะครับ อีซูซุคิงยนต์สาขาปากช่องนะครับ หาได้ง่าย ๆนะครับ จะอยู่เยื้องๆกันกับ โรงพยาบาลปากช่องนานานะครับ ไฟแดงที่2นะครับอีซูซุคิงยนต์อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ใกล้ๆ หาง่ายครับสะดวก นะครับ ติดกับถนนเลยนะครับ ก็โอเคเดี๋ยว ตี๋จะพานะครับ ไป ถ่ายรีวิวนะครับรถที่ตี๋กำลังจะปล่อยวันนี้ดีกว่านะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมายืนอยู่กันที่หน้ารถเหมือนเดิมนะครับ รถคันนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับรถคันนี้เป็นตัว 10 ล้อ 2 เพลานะครับ FVZ 240 นะครับ ก็นะครับได้รับมอบหมายมาจากลูกค้านะครับ ว่าสั่งรถเครนคันนึงแต่ว่าอยากได้เป็นรถ 2 เพลานะครับ ก็ คุยกันไปคุยกันมานะครับ ก็มาจบคันที่เป็นFVM 10 ล้อ 2 เพลาคันนี้นะครับ นะครับก็เดี๋ยวตี๋พาไปชม detail เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการตกแต่งนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับมีพิเศษนะครับ มีการเสริมหล่อทำให้รถเตี้ยลงมานะครับ จากปกตินะครับ FVZ รถ จะค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ก็เวลายกของขึ้นหรือว่า ขนส่งนะครับ ก็อาจจะลำบากนะครับ ก็คันนี้พิเศษแน่นอนครับ มีอะไรเซอร์ไพรส์ท่านผู้ชมแน่นอนครับไปเดี๋ยวอันนี้ตี๋ขอแนะนำในส่วนของตัวหัวรถก่อนเลยนะครับไป ก็หัวรถนะครับก็จะเป็นหัวที่จะเป็นไซส์เดียวกับตัว FXZ 360 นะครับก็คือตัวหัวตัวเดียวกันเลยนะครับแต่เครื่องยนต์จะคนละตัวนะครับเกียร์คนละตัวนะครับเครื่องยนต์ของตัว FVZ นะครับที่ใช้อยู่จะเป็นตัวเครื่องยนต์ 7,790 cc นะครับสำหรับเครื่องยนต์ของเขานะครับเกียร์จะเป็นเกียร์9เกียร์เดินหน้านะครับเป็นเกียร์เป็น2ห้องเกียร์นะครับเป็นเกียร์ตบนะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของช่วงหน้ากันก่อนเลยนะครับช่วงหน้านะครับก็จะมีนะฮะในการยืดย้ำกันชนนะครับให้กับลูกค้านะครับ สวยๆเลยนะครับย้ำหมุดนะฮะ สีขาวเนาะเรียบๆนะฮะ ติดตั้งเทเลเทคมาให้พร้อมนะครับ กระจังหน้าสีแบบ matte silver สวยๆเลยนะครับสีเทานะฮะ ด้านบนก็จะเป็นไฟนะครับบนหัวหลังคานะครับแบบเต็มบานนะฮะ ติดฟิล์มอะไรให้ลูกค้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามนะฮะ คันนี้เป็นรถเครนนะฮะ เครนที่ติดตั้งมากับตัวรถนะครับจะเป็นตัวเครน5ตันนะครับของตัว UNIC นะฮะ เป็นตัวเครน5ตัน5ท่อนนะครับ ขาจะเป็นตัวขาฐานสี่เหลี่ยมแล้วนะครับ ชุด control อะไรก็จะอยู่มีทั้งสองฝั่งนะครับนี่คือชุด control ของเขานะฮะ นี่นะฮะมีทั้งสองด้านนะฮะ อันนี้คือขานะฮะ นี่เลยนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวถังกันบ้างนะครับ ก็คือต้องบอกก่อนนะครับตัว FVZ เนี่ยครับความยาวของแชสซีดั้งเดิมของเขาเลยนะครับจะอยู่ที่6เมตร3นะฮะ ก็เว้นเครนไป90เซนนะครับก็ได้ตัวถังมาทั้งหมด5เมตร4นะครับที่ต่อเข้ามานะครับแผงข้างสูง80เซนนะครับกว้าง2เมตร55นะครับสำหรับความกว้างของตัวถังคันนี้นะฮะ ปั๊มลอนคู่มานะครับติดตั้งสติกเกอร์สะท้อนแสงการ์ดกั้นมอไซค์ติดตั้งมาให้ครบๆนะฮะ จบในที่เดียวนะครับ เอาให้แบบสวยงามกันไปเลยนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวมีเรื่องอีกเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งครับก็ ทุกท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไม รถคันนี้ทำไมมันดูแปลกๆดูเตี้ยลงทำไมล้อมันไม่เหมือนเดิมเพราะว่าปกติล้อเขาจะเป็นสีดำนะครับถ้าเป็น FVZ FVZ ตัว 240 นะครับล้อเขาจะเป็นล้อเหล็กนะครับล้อสีดำนะครับก็คันนี้นะครับเราได้รับโจทย์มานะครับว่าไม่อยากให้ตัวรถมันสูงมากเกินไปนะ เราได้รับโจทย์มาแบบนี้ครับว่า คือ ในร้านวัสดุก่อสร้างนะครับก็ อยากใช้รถที่มันเป็น2เพลาเพราะว่าในการเข้าหน้างานของเขาอะครับ ไปเจอหน้างานที่เป็นค่อนข้างที่จะสมบุกสมบันแล้ว สินค้าที่บรรทุกเข้าไปนะครับ รถเพลาเดียวของเขา เอา มีการติดนะครับก็เลยปรึกษากับทางเซลล์ตี๋เข้ามานะครับก็เลยมีการแนะนำพูดคุยกันนะครับก็เลยแนะนำกันเป็น10ล้อ2เพลานะครับแต่ว่าไม่อยากได้สูงมากเพราะว่าตัวรถเดิมของเขาอย่างผม insert ตัวเดิมที่ตอนนั้นยังไม่มีการเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางให้ นะครับเดี๋ยวผม insert ให้นะครับ นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เลยนะครับ ก็จะเห็นได้ดังรูปนะครับว่ารูปเดิมของเขานะครับจะเป็นตัวล้อสีดำนะครับยางจะเป็นยาง ตัวยางพันนะครับ ยาง 11R นะครับ จะสูงนิดนึงนะครับแต่นะครับ เมื่อได้รับโจทย์มาจากลูกค้าแล้วเราก็ทำการ modify ให้นะครับก็ดูมีการมาเปลี่ยนปรับเปลี่ยนนะครับให้รถมันเตี้ยลงนะครับ โดยการที่เรานะครับเปลี่ยนทั้งกระทะนะครับเปลี่ยนทั้งยางให้กับลูกค้านะครับ รถเลยจะทำการเตี้ยลงมานะครับประมาณ10 เซนนะ ยางที่ใช้นะครับก็ สามารถเลือกได้ครับว่าจะเอายางตัวไหนนะครับแต่ว่าคันนี้นะครับเน้นไปทาง Bridgestone ซะส่วนใหญ่นะครับ นี่เลยนะครับ ล้อหลังก็จะเป็นยางจีนนะครับ กระทะเปลี่ยนให้หมดนะฮะ นะครับล้อหลังจะเป็นยางจีน นะครับ แล้วก็ในส่วนของล้อยางอะไหล่นะครับเราก็ ติดตั้งมาให้พร้อมนะครับ ก็พร้อมใช้งานเลยนะครับซื้อรถกับเซลล์ตี๋ไม่ต้องห่วงนะครับเราเอาจนจบทุกขั้นตอนให้เลยนะครับ นะครับ ก็นะครับเดี๋ยว ตี๋จะทำการนะครับ ทดสอบรถนะครับแล้วก็เดี๋ยวเช็ครถให้กับลูกค้านะครับก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับก็ขอฝากดีกว่านะครับก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจในส่วนของรถบรรทุกนะครับไม่ว่าจะเป็นรถ4ล้อ6ล้อ10ล้อนะครับหรือว่าเป็นรถเครนแบบนี้รถพ่วงนะครับสามารถโทรเข้ามาพูดคุยโทรเข้ามาปรึกษากับเซลล์ตี๋ได้เลยนะครับก็ตีขอฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับเบอร์ติดต่อของเซลล์ตี๋นะครับเบอร์ 0656623641 นะครับเซลล์ตี๋รถบรรทุกอีซูซุคิงยนต์สาขาปากช่องนะครับ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับสนใจรถบรรทุกนึกถึงเซลล์ตี๋นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเซลล์ตี๋ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ